สวัสดีครับท่านผู้ชม วิถีผู้เฒ่า อยู่ที่โน้นนาหนองข้าวเปี้ย จะมาดูลุงหา กับป้าดอนกำลังหยอดน้ำกรดสวนยางเพิ่นตอนนี้ ไปเบิ่งดู เพิ่นเฮ็ดได้ได้การหยอดน้ำกรดยาง เขาก็บ่เคยปลูกยาง โอ้น่ะเพิ่นละขยันแท้สอง ครูพาครูนางเพิ่นนี่
ขายหยอดได้ใดป้า
เฮ็ดได้ได้หยอดน้ำกรดน่ะ
คน คนคนแบบนี้มากรีดตั้งแต่ยามใด เอาตามสะดวก เอาตามสะดวกเอาเนาะ ที่หยอดน้ำกรด เออ ใส่ใส่เข้าไปเลย อย่ามันก็ กำลังเรียน ไปก็มันพอ มันก็บ่ได้หนักหนาปานใดเนาะ แน่มันหล่นเนี่ยโอ้น้ำยางไหลดีเนาะ ไปเปลี่ยนใหม่บ่ ได้สามีแล้วติ มานา ตัวนี้ปลูกใหม่บ่ต้นน้อย แม่มันคือน้อย มันเป็นย้อนปุ๋ยติ มันได้กินมันได้กิน
เดี๋ยวไปบอกยายออกว่าพี่นะ พวกพายุก็ลงหานะบอกยายมันออกว่าพี่ปะ ให้เพิ่นทายมาเรื่อยๆเด้อ อย่ามาทายทงนาภูเขาแท้นี่
โอ้เจ้าก็ปลูก ก็มาปลูกหลาย ปลูกแล้วเราบ่กิน มันหนักโพดว่าติ เจ้าปลูกหลายโพด
คนยูทูบอยู่อ่ะ
ฝนมาว่า
คนยูทูบตะปูนะ
คือเป็นแต่ หน่อไม้แนวอื่นบ่ได้คิด สัตว์ก็บ่มีแรง เออ เดี๋ยวนี้ ลูกบ่มาอยู่นำบ่ เจ้าก็มีความสามารถแล้วก็จะเอา เฮ็ดจนเฮ็ดจนเบิดแรงพู้น <laughs> ต้นนี้ไหลดีเต็มเลย เออเออ จะไปทางนอกก่อน โอ้ยน้องชายเจ้าแหละ
เออ อยู่พี่ วิถีผู้เฒ่ามาย้อนรอยอดีต สมัยเป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายพี่น้องครับ เคยมาเลี้ยงควายอยู่โนน นาหนองข้าวเปียนี่แล้วนี่ ทุ่งนากำลังเขากำลังจะออกรวงแล้วก็มีพี่น้องครับ แล้วยังเขียม ย่างไปหาบางเขากำลังออกรวงพ้น นะพาพี่น้องเบิ่งเขากำลังออกรวงพี่น้องครับ ในช่วงนี้นาโนนพี่น้องว่านาโนนนี่โนนหนองข้าวเปีย มองสูงๆเนี่ยพอจะใส่เขาดอ หรือว่าเขาเบา ก็เริ่มออกหัวกันแล้ว
ออกพวงแล้วมีนกมากินแล้ว
เลาะไป ทางทิศตะวันตก นาหนองข้าวเปียก็เป็นนาส่วนใหญ่ก็เป็นนาพี่น้องทั้งบ้านแข ทั้งบ้านหนองสะพังก็มี ทั้งบ้านข้อก็มีนาแถบนี้นะครับ ในโนนนี่แหละครับ ด้านหนึ่งเป็นห้องว่าโนนหนองข้าวเปียอีกด้านหนึ่งห้องห้องว่า โนนหนองเป็ด น่าเนี่ยมีงัวเพิ่นเลี้ยงงัว โอ้ต้นตาลนี่ก็เห็นตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเพิ่นก็ยังอยู่นี่
งัวด้วย
สูงใหญ่ขึ้นกว่าเก่าแต่ก่อนเป็นต้นเตี้ยๆ
งัวแล้วก็มีต้น
อ่า งัวแม่นางงามเนาะ
โอ้ หลัก ฮ้อนแดด
โอ้ไม่เนี่ยนกนางแอ่นนี่นะ ในต้นตาลเนี่ยโอ้โห นี่แหละนี่แหละเนี่ยโอ้ยหมอก็เรียกนกนางแอ่นเด้อพี่น้องครับเนี่ย นี่เพิ่นชอบอยู่ต้นตาลเนี่ยถ้าแม่นเฮ็ดบ้านนกนางแอ่นแถวนี้ก็ได้ผลดีแล้วนี่ โอ้บินเป็นหมู่เลยเนาะ เพราะว่าต้นตาลหลายต้นหนึ่งสองสามสี่นี่เหลืออยู่สี่ต้น นี่ขนาดมีต้นตาลอยู่สี่ต้นนกนางแอ่นก็หลายแหละพี่น้องครับ
นกนางแอ่นมันชอบสูง
พาพี่น้องมาชมน้องน้องข้าวเปี้ย กำลังเตรียมดินพี่น้องครับ ต้นหมากสมอเก่าเนี่ยที่วิธีผู้เฒ่าเคยมาเก็บกินสมัยเป็นเด็กน้อย เนี่ยซุม น้ำหมอนพะกะ กำลังฮื้อกอไผ่ออกเพราะว่าประเทศสวน มัน เพิ่นมีที่กว้างเนาะ ที่เพิ่นกว้างมันก็ปลูกมันปลูกหยังได้สบายสวนยางเพิ่นก็ทางลูกหาปลูกยางเนาะ ทางนี้เพิ่นปลูกมัน
มันมันเป็นราคา
มันเป็นราคาแหละ
หัวหนึ่งก็ได้หรือกิโลหนึ่งเนาะ
บ่ว่าแล้วหัวใหญ่เนาะคุมื้อนี่โอ้เข้าไปพุ ไปถามเพิ่นเพิ่น เพิ่นได้กี่เอ่อหัวใหญ่ปานใด หัวหนึ่งได้กี่กิโลก็ไปถามเพิ่น
เบิ่งเพิ่นกำลังรื้อกอไผ่ น้าหมอนปีนี้ปลูกมันได้ หลายบ่ ได้ห้าตัน มันแดดบ่ช่วงนั้น
แม่น
เออ เออ
อ๋อ
หัวใหญ่บ่บัดนี้ปลูกมันใหญ่
ฝนหน่อยปีนี้เนาะ
หัวหนึ่งสองกิโลเลยเนาะ ได้หลายอยู่เนาะปีนี้เนาะ ปีต่อมาแฮ่งสิได้หลายเนาะ เมื่อยบ่ยุ้ย แดดกล้าโพด
ผิงไฟยามร้อนเนาะ <laughs>
มันสิปลูกมันปีนี้ก็ดี มันเพิ่นได้ราคาดี คือสิขอเพิ่นเฮ็ดอยู่ ย้านกกไม้เหี่ย เกี่ยวข้าวแล้วบ่เตี้ย โอ้ ข้าวซุมเจ้าบ่นั่น อ้าว คือน่าเกลียด ข้าวหยังอันนั้น เป็นข้าวเหนียวเด้เนาะ บ่เห็นซ้ำ เห็นแต่เสื้อแดง
มามา บ่รู้เรื่องอะไร
ควายก็ถือเยอะ
เนี่ยท่านผู้ชมครับ เบิ่งภูกสารนะครับ
อืม
แล้วก็ทงนาทางบ้าน น้องเป็ดอ่า
เออ
นาแถวนี้ก็เป็นนาแถวบ้านโคกแถวบ้านค้อบ้านแขบ้านโนนสะพังก็มีเนาะลุงเนาะ
มี มีหน้าเราจะตั้งเบิ่งทางอยู่
อื ม คมไม้ป่าไผ่
เออ
กำลัง ใกล้จะเที่ยงแล้วนี่เนาะ
เออ
ควายก็เข้าห่มแล้ว
นี่ เอาแล้วบักนี่อย่างนี้เลยเด้อ
โอ้
วัดนี้เขาลายเสือเลย ใช่เขาเจ้าเลยเขาไปตั้ง
โอ้หากระทายเขาบ่
ใช่เขาออกมาเจ้ายังมันขาด
อืม
แม่มันขาดว่าหันแล่นปุ่นผ้าทงปุ่น
โอ้
มันจะเชิง
เออมันเพิ่นเป็นหนุ่มแล้วเนาะ
แม่มันจะเชิง
อืม ว่าเฮ็ดพ่อพันธุ์เหมือนไดนี่
ขายขายไปแล้วพอมันพอพันอ่ะ
โอ้พอน่ะขายไปแล้ว
เออจะได้ห้าหมื่นบ่ได้ได้สี่หมื่นสามพัน
โอ้ ใหญ่กว่านี่หลายบ่ ใหญ่กว่าตัวนี้หลายบ่
หลายแล้วลำมันมีแล้วอันนี้ก็ลูกมันนะ
แม่มันน่ะพยายามมาเบิ่งน่ะ อืม
ลูกมันเนี่ยลูกตัวขาย
โอ้ลูกตัวขายแล้วบ่
เออคือแม่นี่แม่นเบิดลูกตัวขายเนี่ย
คือแม่นี่ก็ได้
แม่นโตอยู่คุกคิดก็แม่น
โอ้อยู่โฮมพุ่นกับแม่
แม่น
ต้นพริก โอ้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นได้จะอยู่คนเดียวนะ
อยู่ไปอย่างนี้แหละ
กับข้าวกับปลาเฮ็ดกิน
กับข้าวกับปลาบ่ยากหรอกลูก
โอ้
มีแต่ลูกซื้อมาแต่บ้านบ่มีนั่นนี่ก็น้ำเชื่อกับปลาข้าวที่ข้าวตอนเดี๋ยวนี้นะข้าวอยู่
อ๋อปลาเริ่มบืนแล้วเนาะฝนตกอ่ะ
มือ มันแดด
อืม
มันหนาวเนี่ย
มันสิมีฝนมาอีกบ่นี่เนาะ
มีอยู่ฝนน่ะยังบ่เบิดดอก
บ่เบิดติ
ก็ถือว่าบ่เบิดนี่ข้าวบ่ทันล้ม
อ่า
แต่เก่านั่นกระช่องไว้นี่แหละ ข้าวล้มแล้วเอาแล้วตกให้บาด
พอฝนตกมาก็ข้าวล้มแล้วบัดนี้เนาะ
ค้อนไปเอาบ้านไปมาแล้ว
เพราะว่าน้ำอยู่นาน่ะก็เริ่มแห้งแล้วนะ
ยังนี่เริ่มแห้งด้วยกัน
อืม
ตรงนี้รีบไม่เข้านะจะไม่สูง
เขาก็งามเนาะไปทงใดกับปีนี้ก็ได้ ฝนมาหลาแต่ว่าก็พอดีเฮ็ดนาเนาะ ถ้าถิ่มแต่หัวปีมาในเรื่องของเรื่องนี่ ถ้าเพิ่นบ่ถิ่มหัวปีนี่เฮาก็
บ่ทิ่มเนี่ย
เนาะถ้ายังมีฝนมาอีกเทื่อนึงเฮาก็ได้เกี่ยวแล้วเนาะ
บ่เบิด
อืม
บ่เบิดนี่มันหนาวกับพันหนาวปานใด
อ่าเดี๋ยวแต่ลมโชยๆมาเนาะ
ลมแบบคอยเขาดาม
อ่าหัวลมออกซื่อๆนกจะแล่นต้นห้องน่ะมั้งนี่เนาะ
บ่บ่บ่ทันออกบ่ทันออกห้อง
อ๋อแต่เก่าก็สิเบิดฝนแล้วนกจะแล่นเพิ่นจะ ออกมาห้องแจ๊กๆแจ๊กๆแล้วนี่เนาะ ด้านหน้าทางเฮานี่ ล่ะครับพี่น้องวิถีชีวิต ของบ้านนอกบ้านนาชนบทภาคอีสาน ตำบลบ้านค้ออำเภอศรีจังหวัดมุกดาหารนะครับ สภาพพี่น้องมาชมทุ่งนามื้อนี้นอกจากทุ่งนาแล้วก็สวนยางนะก็มีเนี่ยข้างหน้า นอกจากนั้นก็เป็นพื้นที่ที่ ไปเตรียมดินไว้ปลูกมันสำปะหลัง เมื่อก่อนก็พาพี่น้องไปชมทั้งภู
เขาจะปลูกนะเป็นป่า ยาเขาแหละ ชื่อก็ชื่ออะไร
มันเบิดแห้งแล้วเนาะ
ดินชื่อแล้วดินมุ่น
โอ้ดินซื้อ
ชื่อป่าครับ
แม่น
อะไร
แล้วว่าให้ด็อกเตอร์เพิ่นขอโครงการมาเทคอนกรีตมาที่แนวผู้ท่านมาสะดวกเนาะ
เออ ก็เป็นไรครับ ก็ดีจะเทได้เลยเนาะ
มันงบประมาณหน่อยเดี๋ยวนี้นะ ท้องถิ่นเขาก็ได้งบประมาณหน่อย โอ้กกตาลเกิดใหม่ก็มีเนาะใช่ไหม
นี่นาใครไม่เจอ นาลุงออกนั่นน่ะ
ตัวนั่นบ่นะลงออกนะ
เออนาลุงออก
<laughs>
อืมเพิ่นกำลังสร้างบ้าน
สร้างบ้านทรงโมเดิร์น
<laughs> หกหกเดือนก็แทงได้แล้ว
ใหม่ใหม่
งัวอยู่เฮือนนั่น
บ้านหลังน้อยๆเป็นบ้านเก่า
สี่เดือนก็จัดการละ
บ้านโบราณ
งานควายอึดแล้วเดี๋ยวนี้นะ คือคือการงัวก็ได้
นี่ก็เป็นทุ่งนาของ
แต่ว่าเขามีที่อยู่ก็เลี้ยงไว้นี่ล่ะเนาะ
พี่น้องบ้าน
อ๋อ
ค้อบ้านแค่ ที่มีต้นตาลน่ะเป็นทุ่งนาของ
อย่างหน่อยเขาก็ได้ที่ต้นไม้ ใส่นา
ลุงหงอกป้าเก๋
อืม
ในบ้านแค่มีนาอยู่ทางพี้
อ่าเห็นต้นไม้กันนาน่ะ
มีต้นตาลน้อยกำลังเกิดใหม่ หายากคือกันต้นตาล
อืม
มีภูเขา
แถวนั้นก็เป็นป่าอยู่นะ พวกศาสตร์พวกอย่างนั้นเนาะ อืม
โอ้ทุ่งนา
อ๋อ
ทุ่งนา เขียวขจีมีต้นยาง
เนี่ย มันอึดเอาคนเฮ็ดนาแล้ว
ช่วงนี้พี่น้องเพิ่นก็ จักตอเอาไว้มัดข้าวแล้ว
อาศัย คันแม่นบ่มีรถไถรถเกี่ยวนี่
ตากไปอยู่
คนแล้วเนาะ
อาจสิบ่ค่อยเห็นปานใดมันอยู่ไกล
แม่นอยู่ ถ้าคอยกันได้ อืม มันมันค่าจ้างเขาก็
โอ้ มีควายมันนอนแมบขี้ตมอยู่
แพง
ที่แรกก็บ่เห็น พอมานี่ก็เห็น
อย่าไปใกล้ควายสักหน่อยเด้อเขาจะตื่น อ่ากลับมาได้แล้วเนี่ยพอลุกขึ้นมาละ
โอ้ โน่นโน่นโน่น
โอ้แม่โอ้เออแม่มันนอนเมื่อกี้เนาะบ่เห็นมัน
อืม โอ้ เขามันงามเลยนั่นน่ะ
โอ้เป็น เป็นบวกกันบอก เอาเอาพันพอพันใส่มาผสม
มันนอนแมบ ขี้ตมอยู่
โอ้ยมันก็อันเป็นเลือดซิดแล้วสั่น มันอัน
อืม มันเตรียมสิ
มันเป็นเลือดซิดนะ
อยากซน
ลูกมันออกมากะ
สิดเขาอยู่วับวับอยู่
มันจะแข็งแข็งหรือว่าใส่ก็แข็งแรง
โอ้เห็นบ่เนาะ บ่ค่อยเห็น
บ่ อืม แบบสมัยโบราณเฮาเนาะ
อืม
โบราณเฮาเขาปล่อยตามทงตามนาแล้วแต่บ่จักตัวใดเป็นพ่อพันธุ์
อ๋อ
โอ้
นี่ลูกเพิ่นฮ้องอ้ออ้ออยู่
ก็แม่นละ
โอ้ นี่ลูก
มันก็ใหญ่แบบแบบพื้นบ้านเฮาเลย มันบ่เป็นควายใหญ่ๆคือของเขาเดี๋ยวนี้น่ะเขาคัดพันธุ์ อ่าสูงท่วมหัวแต่เฮาพี่น่ะ อ๋อ โอ้นี่เป็นลูกแม่นี่เบิดนี่เนาะ อืม บ่บ่ที่ก็มันอยู่นำกันอยู่แหละ เออเพราะว่าอยู่นำกันอยู่แล้วนะ นะครับท่านผู้ชม พามาชมทงไฮทงนา
เฮือนไผซะน่ะ ลุง เฮือนไผสร้างใหม่
ทั้งภูเขา
เฮือนลูกสาวแล้วนี่ผู้อยู่กรุงเทพน่ะ
โอ
โอ้ลูกสาว้ยังอยู่กรุงเทพนะ
อยู่กรุงเทพมาจากเฮือน
อืม
ทรงทัน
มากับเบิด
ไฟกับ
สมัย
ไฟบ่ทันมีเนาะเพิ่นใช้โซลาร์เซลล์บ่
สองแสนห้า เออใช่ก็เชื่อ
อ๋อ เพราะว่าสายไฟบ่ทันมาฮอดพี่เนาะ
โอ้ ใช่ก็เชื่อเบิด
เนื่องจากว่าถนนเฮาก็ยังบ่ทันมาฮอด
น้ำแบบขุนสองบ่อนทั้งในขุนทั้งในกับขุน
อืม
บ้านบ้างเหรอ ไม่ได้จังน้ำแต่ขาดบ่ได้หามน้ำหามได้ แต่เก่ายังว่าหามน้ำ
อ้าวมาเยี่ยมลูกเจี๊ยบก็ขอบคุณหลายนะครับมานี่ อ่าลูกเจี๊ยบนี่แข็งแรงอายุแปดสิบ
แปดสิบแปด
แปดสิบแปดแล้วพี่น้องนี่ อ่าเพิ่นอยู่บ้านนกเพชรนอนบ้านนกเพชรเนี่ยมาตลอดตั้งแต่หนุ่มๆ
ผู้เมียละมาอยู่นี่เลยบ่ได้เข้าอยู่บ้านเลย
สำหรับคลิปนี้ วิถีผู้เฒ่าขอบคุณท่านผู้ชม ขอบท่านผู้ติดตามทุกท่านครับ สวัสดีครับ
เก้ากับพ่อเฒ่านี่พ่อเฒ่าจ่ายป้า